สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนและผู้เบิ่งผู้แยงช่องนะโมยูทูบเบอร์ <laughs> วันนี้ก็จะไปส่งพัสดุแล้วก็ไปโอนเงินเสียค่าพัสดุ แล้วก็ไปเสียหลายๆอย่าง วันนี้ครับก็จะไป อำเภอหนองบัวระเวนะครับ เราก็เดินทางไปพร้อม ๆ กันครับ ขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับ มีคนถาม ใน มีคนถาม อยู่ใน Facebook นะครับ ข้อความส่วนตัว เสียใจไหมคนที่เขาติดตามเราหายไปเหลืออยู่ 2,009 เหมือนเดิม ผมก็ไม่เสียใจครับ มันก็ขึ้นขึ้นลงลงตามสถานการณ์เนาะ ครับ อย่างว่าแหละครับ เพราะว่าคนเรานั้น นะครับ อะไรก็ไม่แน่นอนครับ ทุกอย่างไม่ถาวร นะครับ แต่ถามว่าผมเสียใจแรกๆผมก็เสียใจทำไมมันหลุดทำไมมันหลุด แต่ผมก็ไม่เสียใจแล้วครับ เพราะว่า มันเป็นปัญหา โลกแตกครับ รู้สึกว่าจะเป็นกลุ่มอิจฉาชีพ แล้วก็กลุ่มที่เขา คิดว่าตนเองจะไปรอด แล้วก็ อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ซึ่งเป็นไปตามที่ เรายูทูบเบอร์เขาเป็นมานะครับ แต่ผมก็ไม่เสียใจครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆผมก็ 2,900 ขึ้นอยู่อีกไม่นานก็จะ 3,000 ครับ ครับไม่เสียใจนะครับ ฝากถึงเหล่า FC และสปอนเซอร์นะครับ ผมไม่เสียใจนะครับ ผมยังยิ้มได้อยู่นะ <laughs> แล้วก็หลังจากที่ไป หลายๆอย่างหลังจากที่หายไปไม่ได้หายนะครับ เพราะว่าผมถ้าผมอัดคลิปลงบ่อยเดี๋ยวเขาจะว่าผมนั้นเป็นคนที่แบบ มีเวลาว่างเยอะเกินไปนะครับ จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสไปส่งพัสดุ แล้วก็จะรีวิวต่างๆนะครับแล้วก็จะไปตัดผมใหม่ด้วยนะครับฉลอง 3,000 sub <laughs> โอกาสหน้าน่าจะถึงนะครับ เหนือน่าจะถึง 3,000 sub ครับ เราก็ไปพร้อมๆกันนะครับ โดย ไม่ใช่ขี่จักรยานทิพย์ไม่ได้เหาะทิพย์นะครับ ขี่รถมอเตอร์ไซค์นี่แหละครับ ไปพร้อมๆกันเลย
ร้านพัสดุนะครับ มีทั้งการบริการขนส่งพัสดุแบบผลไม้และผักสุกและมีบริการโอนเงินผ่านทางออนไลน์ในราคาย่อมเยานะครับ อยู่อำเภอหนองบัวระเว ต่อจากนี้ไปนั้นท่านจะได้ ชมนะครับร้าน ก๋วยเตี๋ยวนายดำนะครับ ซึ่ง นะครับเป็นอาหารที่คนในภาคหนองบัวระเวนั้นนะครับ ชอบรับประทานเป็นอันดับหนึ่ง number one นะครับที่มีการผลผลิตออกมาดีน้ำอารมณ์กลมกล่อม นะครับ อยากให้มาแวะชิมหนำสำราญนะครับ ได้ทุกอย่างราคาถูกต้องย่อมเยานะครับ ช่วงนี้นะครับ ฝนตก
ครับต้อง ขอประทานอภัยด้วยนะครับ เพราะว่าสาเหตุที่ไม่ได้ถ่ายภาพนั้นนะครับ มันเนื่องด้วยมาจาก ฝนตกแล้วก็ทำให้ฟ้าผ่ากระนอง หลายๆอย่างนะครับ ก็เลยเกิดในการ ตัดต่อวิดีโอค่อนข้างที่จะยากนะครับต้อง อันนี้ก็เปลี่ยนทรงผมใหม่แล้วนะครับ <laughs> เปลี่ยนทรงผมใหม่แล้วนะพี่น้องป้องปาย <laughs> ครับ อันนี้ก็ ตอนนี้ก็ คันที่เว้าภาษาไทยก็ขี้คร้านเว้าเนาะเจ็บลิ้น ตอนนี้ก็ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนหลังคาใหม่แล้วเรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่าสาเหตุที่เปลี่ยนหลังคาใหม่ เปลี่ยนทรงผมใหม่นั่นก็คือ ยิ่งยาวเนาะแฮ่งยาวเท่าใดครับ แฮ่งยาวเท่าใดแฮ่งใช้ แชมพูหลาย <laughs> ครับซึ่งเป็นคนที่แบบ ร้อนหัวร้อนไวแล้วก็เป็นคนเหงื่อออกไวครับ เป็นคนที่รักษา ว่าง่ายๆอะคือบ่สามารถที่จะเลี้ยงผมให้ยาวได้ครับ เพราะว่า มันเกิดหลายๆอย่างแบบ ความร้อนเนาะแล้วก็ถ้าเราบ่สระผมบ่ รักษาความสะอาดเกี่ยวกับผมดู๋ๆเนี่ยครับ มันก็จะเฮ็ดให้แบบ คล้ายๆกับว่า เฮ็ดให้คล้ายๆกับว่า เป็นมิติที่แบบ บ่ถ้าเป็นคนปกติก็คือแบบ ร้อนครับหัวร้อนไวครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ขับรถอยู่เด้อครับ เดี๋ยวสิไปชมวิวตอน ในช่วงหนึ่งนั่นก็คือไปชมวิวของ ฝายน้ำโล้น <coughs> ครับ ถ้าถามว่าตอนนี้เฮ็ดหยังอยู่กำลังจะกลับบ้านครับ <laughs>
ครับ สวัสดีครับ เหตุผลที่ไม่ได้ปิดคลิปนั่นก็คือฝนตกกลางทางอีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นนั้นก็ จะไป ปิดคลิปอยู่ที่ฝายนะครับในหลวงรัชกาลที่ 9 โดยเผอิญว่านะครับเกิดพายุนะครับในช่วงไม่เป็นฤดูของฤดูฝนเนาะและทีนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านแฟดพัสส่งพัสดุ นะครับทางแฟดไม่ว่าจะเป็นส่งเป็นเนื้อส่งอะไรก็ได้ครับแต่ขอให้อยู่ในความปลอดภัยแต่ส่งล่าช้าหน่อยก็คือในสถานการณ์โรคโควิด -19 นะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับร้านก๋วยเตี๋ยว ขาไก่นายดำอำเภอหนองบัวระเวจังหวัด ชัยภูมินะครับอร่อยมากนะครับเจ้านี้เด็ดจริงๆนะครับอร่อยนะครับ ไม่เหมือนใคร
รสสูตรรสปรุงรสตุ้มต้มแซ่บ <laughs> แล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับ ร้านตัดผมนะครับ ร้านตัดผมพารวยนะครับ อยู่แถวอำเภอหนองบัวระเวนะครับ ที่มินิมิตนะครับ ให้เป็นทรงผมแบบฟรีๆมีคุณภาพสไตล์ แล้วแต่เราจะชอบนะครับ ว่าเราชอบทรงผมแบบไหนแต่ผมเนี่ยก็คือเป็นที่ ก็คือผมแบบ ยังไงอ่ะก็คือถ้าปล่อยผมไว้เยอะหรือนานเกินไปหรือเยอะเกินไปเนี่ยครับผมก็เป็นคนที่เหงื่อออกเร็วนะครับไม่ว่าจะอยู่ในร่มอยู่ในก็ช่างอยู่ในพัดลมก็ช่างนะครับ จะเป็นคนที่เหงื่อออกเร็วถ้าไปรักษานะครับ สภาพผมหรือซักสระผมเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเป็นรังแคเป็นระคายเคืองไปตลอดมันคันเหมือนกับมีอะไรมา นะครับพยายามให้ช่างเขาดูว่ามันมีไหมมันมีเหาอะไรไหมนะผมก็กลัวว่ามันมีเหาเพราะว่ามันผมมันก็เยอะแล้วก็เป็นที่แบบรกรุงรังนะครับไม่น่าเชื่อถือหน้าตาไม่ดีว่างั้นนะครับ ตามนิสัยแฟนว่า ครับขอขอบพระคุณมากนะครับครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านดีๆ มีสไตล์นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งก็คือร้านแฟดที่อยู่ตลาดอำเภอหนองบัวระเวนั้นจะมีโปรโมชั่นในเรื่องของ เติมเงินมือถือโอนเงินออนไลน์ แล้วก็ส่งพัสดุที่มีคุณภาพหรือมีคุณค่าทางจิตใจของเราก็ทางอื่นของเรานะครับ ก็ฝากฝังไว้ให้อ้อมอกอ้อมใจทั้งก๋วยเตี๋ยวนายเรือดำอร่อยแซ่บปรุงรสแล้วก็ร้านตัดผมคุณพรขอบพระคุณครับ